สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .3 นะคะ เราก็มาสู่ห้องเรียนภาษาไทยกันอีกวันหนึ่งแล้วนะคะวันนี้นะคะ คุณครูนะคะก็จะมาสอนในบทที่ 11 นะคะส่งข่าวเล่าเรื่องนะคะ ก่อนที่จะสอนนะคะครูก็มีบทกลอนให้นักเรียนหนึ่งบทนะคะบทนี้ชี้ให้เห็นมารยาทเด่นการรับประทาน ภูมิหลังจากทางบ้านส่งสัญญาณความเป็นมา เรียนรู้สรรพนามที่ใช้ยามสนทนา จดหมายหรือใบลาเขียนส่งมาให้คุณครู นะคะอีกเที่ยวหนึ่ง บทนี้ชี้ให้เห็นมารยาทเด่นการรับประทาน ภูมิหลังจากทางบ้านส่งสัญญาณความเป็นมา เรียนรู้สรรพนามที่ใช้ ยามสนธยา จดหมายหรือใบลาเขียนส่งมาให้คุณครู นักเรียนคะ เขาบอกว่าในบทนี้นะคะจะพูดถึงมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ ซึ่ง แต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันนะคะ คราวนี้นะคะครูจะมาเล่าเรื่องย่อให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ ว่า เรื่องส่งข่าวเล่าเรื่องนี้เรื่องเป็นมาอย่างไรนักเรียนดูนะคะ เด็กที่เราเห็นกำลังนั่งทำงานอยู่นั่นคือเด็กชายภพนะคะภพกำลังเขียนจดหมายถึงนัท นะคะบรรยายตั้งแต่ว่าอยู่กรุงเทพมาอยู่กรุงเทพนะคะคิดถึงเพื่อนมากๆแต่ไม่มีเวลาจะเขียนจดหมายเพราะว่าเวลาจะลงมือเขียนก็ไม่มีกระดาษเพราะคนที่นี่นิยมใช้โทรศัพท์ในแต่ละวันนะคะในแต่ละวันเนี่ยจะยุ่งอยู่กับเรื่องเที่ยวและเรื่องกินนะคะ นักเรียนดูนะคะ ในแต่ละวันเขาจะ ยุ่งแต่เรื่องเที่ยวและเรื่องกินนะ เพราะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณยายคุณย่าจัดรายการให้นะคะที่บ้านคุณย่าเรื่องการรับประทานอาหาร ต้องมีมารยาท เพราะเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงการได้รับการอบรมสั่งสอนมาดีนะคะจานอาหารทุกจานน้ำปลาน้ำพริกหรือน้ำพริกต้องมีช้อนกลางสำหรับตักกับข้าว เพราะถ้าใช้ช้อนของตนเองตักอาจทำให้เชื้อโรคที่อยู่ในปากลงไปสู่จานอาหารนะคะ คนที่รับประทานร่วมด้วยก็จะรู้สึกว่าไม่ดีรู้สึกรังเกียจนะคะไม่เหมือนคนต่างจังหวัดนะคะเพราะคนต่างจังหวัดเนี่ยเวลากินอะไรเขาไม่มีพิธีรีตองนะคะ นะคะ คุณอา พาไปเที่ยวที่ทะเลนะคะและไปพักที่โรงแรมมีอาหารเช้าที่โรงแรม มีทั้งอาหารฝรั่งและอาหารไทยนะคะพบเลิกกินแต่อาหารฝรั่ง เช่นขนมปังทาแยม เขาจะเอาเนยและแยมเนี่ยนำเมื่อทาเสร็จแล้วเนี่ยนำไปหย่อนในเครื่องปิ้ง สักพักก็จะมีฟันขโมงนะคะเจ้าหน้าที่ต้องรีบมาถอดปลั๊กนะคะเพราะว่ากลัวว่าจะไหม้นะคะ แล้วก็เลยเอา ก็เลยบอกว่าต้องเอาออกมาก่อนมาทาเนยและแยมนะคะมิฉะนั้นเครื่องปิ้งจะเสียวันต่อมาคุณอาก็พาไปกินอาหารบุฟเฟ่นะคะ อาหารบุฟ เฟ่นะคะ นี่ค่ะอาหาร นี่นะคะพาอันนี้คือตอนที่เขาไปกินไปที่โรงแรมนะคะตอนนี้ตอนที่กำลังจะปิ้งย่างเห็นไหมคะมีคนรีบวิ่งมาเอาไอ้เครื่องที่ไอ้ทาแยมทาไอ้เนี่ยลงไปในขนมปังแล้วฟันมันขโมงนะคะก็รีบ มีคนรีบมาเอาออกนะคะไม่นั้นจะไหม้ ต่อไป เขาก็บอกว่า คุณอานะคะพามากินที่ มากินอาหารบุฟเฟ่มีอาหารมากมายนะเราสามารถตักได้ตามใจชอบนะคะ เราสามารถตักได้จนอิ่มนะคะเพราะว่าเขาคิดว่าอาหารเป็นเขาคิดเป็นรายหัวอาหารบุฟเฟ่จะคิดเป็นรายหัวนะคะอาหารทุกอย่างน่ากินมากคุณอาบอกว่าให้ตักแต่พอกินถ้าไม่อิ่มก็ไปตักเอามาใหม่ถ้าตักมากไปไม่หมดก็อายคนอื่นเขา นะคะเพราะว่ามันจะทำให้เสียของและคนที่มาทีหลังเขาก็จะไม่ได้กินนะคะเราก็ต้องมีมารยาทนะ ต่อมาหลังจากนั้นอีกนะคะ คุณลุงคุณป้านะคะก็พาไปในงานแต่งงานนะคะ พาไปในการแต่งงานซึ่งจัดเลี้ยงแบบค็อกเทลหรือหางไก่ การจัดเลี้ยงแบบค็อกเทลหรือหางไก่นักเรียนดูในรูปนะคะทุกคนที่ไปงานต้องแต่งตัวสวยงามเพื่อเป็นเกียรติแต่เจ้าภาพจัดเลี้ยงแบบจิ้มใส่จานไม่มีที่นั่งมีแต่เก้าอี้ดังนั้นจึงไม่ควรยืนกินที่โต๊ะนะคะที่โต๊ะที่วางอาหารนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นมาตักไม่ได้นะคะ อันนี้คือการเลี้ยงแบบ หางไก่เลี้ยงแบบค็อกเทลที่ไปงานแต่งงานนะคะ ต่อไปบอกว่าคุณยายกับคุณน้าก็พาไปงานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนนักเรียนงานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนเขาจะนับเป็นรายหัวเลยนะคะเห็นไหมคะโต๊ะหนึ่งจะมีประมาณ10คนนะคะ เขาเสิร์ฟทีละอย่างนะคะแล้วก็มีแขกร่วมโต๊ะทั้งหมด10คนเมื่อบริการเสิร์ฟอาหารแล้วครบก็นำช้อนกลางเขาก็นำช้อนกลางมาให้คุณน้าบอกว่าการใช้ คนตะเกียบคีบอาหารก็เหมือนกับการใช้ช้อนกลางนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นมารยาทเกี่ยวกับการรับประทานอาหาร นะคะ ต่อไปนักเรียนดูนะคะ ครูมีบทกลอนมาให้นักเรียนอ่านนะคะกิริยาวาจาดี ผู้ดีมีมารยาทจิตสะอาดแผ้วผ่องใส จะคิดทำสิ่งใดรักษาไว้ซึ่งกิริยาแม้นั่งเดินยืนนอนพึงสังวรให้งามสง่ากินอาหารอย่างรู้ค่าเสียงทีท่าอย่าเกินควร วาจาใช้เหมาะสมชนนิยมไม่ผิดผวน กาละเทศะล้วนต้องถูกถ้วนการแต่งกายกิริยาวาจาดีนำชีวีดั่งมุ่งหมายเสริมทุนหนุนเบื้องปลายสมสืบสายสกุลวงศ์นักเรียนอ่านตามครูนะคะ กิริยาวาจาดีผู้ดีมีมารยาท จิตสะอาดแผ้วผ่องใส จะคิดทำสิ่งใด รักษาไว้ซึ่งกิริยา แม้นั่งเดินยืนนอน พึงสังวรให้งามสง่า กินอาหารอย่างรู้ค่า เสียงทีท่าอย่าเกินควร วาจาใช้เหมาะสม ชนนิยมไม่ผิดผวน กาละเทศะล้วน ต้องถูกถ้วนการแต่งกาย กิริยาวาจาดี นำชีวีดั่งมุ่งหมาย เสริมทุนหนุนเบื้องปลาย สมสืบสายสกุลวงศ์ นักเรียนก็ลองไปหัด อ่านนะคะหัดอ่านในบทนี้ ก็จะเก่ง และทำได้เองนักเรียนลองมาดูแบบฝึกหัด นะคะในแบบฝึกหัดของครูนะคะนักเรียนลองดูสิคะ แบบฝึกหัดเอามาจากทักษะภาษานะคะ ทักษะภาษา หน้า112นะคะ112 113 114นะคะ ข้อที่1นักเรียนคิดว่าการใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารร่วมกัน เป็นความจำเป็นหรือไม่เพราะเหตุใดข้อที่1นะคะ จำเป็นนะคะเพราะเป็นการป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย คำถามข้อที่1นักเรียนคิดว่าการใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารร่วมกัน เป็นความจำเป็นหรือไม่เพราะเหตุใด คำตอบนะคะจำเป็นเพราะเป็นการป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย ต่อไปข้อที่2ทำไมพบต้องเสียเวลาหากระดาษเขียนจดหมายและพบเล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนฟัง ข้อที่2นะคะทำไมพบต้องเสียเวลาหากระดาษเขียนจดหมาย และพบเล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนฟัง เพราะคนที่นั่นไม่นิยมเขียนจดหมายนะคะไม่นิยมเขียนจดหมายเล่าเรื่องกันนะคะ เล่าเรื่องให้เพื่อนฟังนะคะ เพราะคนที่นั่นไม่นิยมเขียนจดหมายเล่าเรื่อง กินให้เพื่อนฟังนะคะ ต่อไป ข้อที่3นักเรียนได้ข้อคิดเกี่ยวกับการรับประทานอาหารเพื่อความปลอดภัยของตนและบุคคลอื่นในเรื่องใดบ้าง ข้อที่3นักเรียนได้ข้อคิดเกี่ยวกับการรับประทานอาหารเพื่อความปลอดภัยของตนและบุคคลอื่นในเรื่องใดบ้าง คำตอบนะคะการใช้ช้อนกลางรับประทานอาหารนะคะ อันนี้เป็นคำตอบของข้อที่3นะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูในข้อที่4นะคะ เขียนเรื่องเกี่ยวกับงานเลี้ยงที่นักเรียนสนใจหนึ่งแบบ พร้อมวาดภาพและระบายสีให้สวยงาม ข้อที่4นะคะเขียนเรื่องเกี่ยวกับ งานเลี้ยงที่นักเรียนสนใจหนึ่งแบบ พร้อมวาดภาพและบรรยายและระบายสีให้สวยงาม นักเรียนอาจจะวาดภาพแบบนี้นะคะ วาดภาพการกินเลี้ยงแบบนี้เห็นไหมคะ อันนี้ เขาเรียกเลี้ยงแบบ อะไรคะ เลี้ยงแบบบุฟเฟ่เลี้ยงแบบค็อกเทลแบบหางไก่เห็นไหมคะนักเรียนอาจจะเอารูปนี้ก็ได้หรือนักเรียนอาจจะเลือกเอาอย่างอื่นก็ได้นะคะและนักเรียนก็วาดภาพระบายสีนะคะอันนี้แบบว่าเราก็ต้องบอกเขาด้วยว่าอันนี้คืองานเลี้ยงแบบค็อกเทลหรือหางไก่นะคะ นักเรียนก็วาดภาพระบายสีมาส่งคุณครูนะคะ นักเรียนอธิบายแบบนี้ด้วยนะคะการเลี้ยงแบบค็อกเทลหรือเราเรียกว่าเลี้ยงแบบหางไก่ งานนี้จะต้องยืนกินอย่างเดียวมีเก้าอี้บ้างแต่ไม่มาก จัดไว้สำหรับผู้สูงอายุ อาหารทำเป็นชิ้นๆสำหรับจิ้มใส่จานนะคะงานเลี้ยงแบบค็อกเทลนะคะหรือเราเรียกว่าหางไก่ งานนี้จะต้องยืนกินอย่างเดียวมีเก้าอี้บ้างแต่ไม่มากจัดไว้สำหรับผู้สูงอายุ อาหารทำเป็นชิ้นๆสำหรับจิ้มใส่จานนะคะ ต่อไป นักเรียนมาดู นะคะข้อที่ 4 มีเหตุการณ์ใดบ้าง ที่พบเล่าว่าเป็นความเคยของตน นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่เพราะเหตุใด ข้อที่ 4 นะคะ มีเหตุการณ์ใดบ้างที่พบเล่าว่าเป็นความเคยของตน นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่เพราะเหตุใด การปิ้งขนมปังนะคะการใช้ตะเกียบคีบอาหาร ถ้านักเรียนตอบไม่เห็นด้วยนักเรียนก็จะเขียนว่าเพราะคนเราย่อมผิดพลาดได้นะคะ คำตอบในข้อที่ 4 นะคะการปิ้งขนมปังการใช้ตะเกียบคีบอาหารถ้าไม่เห็นด้วยเพราะคนเราย่อมผิดพลาดได้ ต่อไปในข้อที่ 6 จากบทอ่านเสริมกิริยาวาจาดีนักเรียนได้ข้อคิดในการปฏิบัติตนเรื่องใดบ้าง จากบทอ่านเสริมกิริยาวาจาดีนักเรียนได้ข้อคิดในการปฏิบัติตนเรื่องใดบ้าง เรื่องมารยาทของการเดินมารยาทของการนั่ง มารยาทของการนอนมารยาทของการพูดมารยาทของการกินและการแต่งกายที่ถูกกาลเทศะนะคะอันนี้เป็นคำตอบข้อที่ 6 นะคะ ต่อไปงานเลี้ยงแบบใดที่นักเรียนคิดว่าเหมาะกับคนไทยมากที่สุดเพราะเหตุใด งานเลี้ยงแบบใดที่นักเรียนคิดว่าเหมาะกับคนไทยมากที่สุด เพราะเหตุใด การเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์เพราะว่าถ้านั่งรับประทาน และสามารถเลือกทานได้ตามใจชอบนะคะ งานเลี้ยงแบบใดที่นักเรียนคิดว่าเหมาะกับคนไทยมากที่สุดเพราะเหตุใด งานเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์เพราะว่านั่งรับประทานและสามารถเลือกทานได้ตามใจชอบนะคะ อันนี้เป็นคำตอบในข้อที่ 7 นะคะ นักเรียนป .3 คะ สำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะและทำการบ้านนะคะ สำหรับห้องเรียนภาษาไทยป .3 วันนี้สวัสดีค่ะ